สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะพามาดูแมตช์ชิงที่ 3 นะคะ ในศึกชิงแชมป์โลกปี 2025 นี้นะคะ ระหว่างทีมบราซิล ทีมอันดับ 2 ของโลก เจอกับญี่ปุ่น ทีมอันดับ 5 ของโลกนะคะ ถ้าพูดถึงทีมญี่ปุ่น ใครๆก็รู้ว่าต้องพูดถึงเกมรับนะคะ ในขณะที่พูดถึงบราซิลเนี่ย เราจะต้องพูดอีกเรื่องหนึ่งเลย คือเรื่องของเกมบล็อกนะ เพราะว่าทั้งทัวร์นาเมนต์เนี้ยบราซิลบล็อกไปแล้ว 89 ครั้งเลย ในขณะที่ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นบล็อกไปแค่ 26 ครั้งเอง และสิ่งที่บราซิลบล็อก 22 ครั้ง คือแมตช์ที่แล้วที่เจออิตาลีนะ บล็อกแมตช์เดียว 22 ครั้งอะสุดๆไปเลย วันนี้ต้องมาเจอกันนะคะ นี่ก็เรียกว่าไม่ใช่แค่แมตช์ชิงที่ 3 นะ แต่ว่ามันคือเกมของจิตใจล้วนๆเลย ในทีมทั้งคู่เนี่ยมีโยชิโนะฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็จูเลียเบิร์กแมนของบราซิลที่ทั้งคู่มีส่วนทำให้แพ้ในแต้มสุดท้ายนะคะ ก็คือมีแผลสดเลยจากเมื่อวาน วันนี้คือเป็นเกมทางด้านจิตใจเลยนะ ใครแข็งแกร่งกว่าใครลุกได้ก่อนชนะว่าอย่างนั้นเลยอ่ะอย่าให้เสียเวลานะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดมาเริ่มเกมก็เป็นโยชิโนะที่ได้ตีนะคะ แต่ว่าตีแล้วก็โดนบล็อกไปเลยตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ และในจังหวะถัดมาก็ตีอีกนะ คราวนี้ยังไม่ตายโดนยกกลับไปดีก็โดนบล็อกกลับมาได้นะคะโหสองลูกติดๆเลยนะคะ แล้วมาดูฝั่งจูเลียเบิร์กแมนบ้าง ก็ตีได้คะแนนเต็มๆไปเลยนะคะอ่ะยังไม่พอนะลูกนี้ไอริได้ตีแต่บราซิลก็บล็อกเอาไว้ได้ ญี่ปุ่นผลักบอลอีกทีก็โดนบราซิลกดบล็อกเป็นคะแนนไป ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าบราซิลกำลังคุมเกมหน้าเน็ตได้ดีกว่านะ ถึงแม้ว่าทั้งสองทีมจะเล่นเกมรับได้ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บอลมาหน้าเน็ตเนี่ยบราซิลก็จะเรียกว่าได้เปรียบทันทีเลย และบล็อกของบราซิลก็เรียกว่ายังทำงานได้ดีนะ ญี่ปุ่นตียังไงมันก็ไม่ผ่านสักทีนะจะซ้ายจะขวาจะตรงกลางก็ไม่ผ่านหมดเลย และทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องหาทางตีหลบแล้วก็หลุดออกไปเองนะคะ และจากภาพช้าก็คือหลุดออกไปนิดเดียว ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่ามันเป็นแต้มที่โหดร้ายกับญี่ปุ่นจริง ๆ แต่ก็เป็นแต้มที่สุดยอดมากนะ คือมันไม่มีทางให้ญี่ปุ่นไปไหนได้เลยอะดูสิว่าบล็อกบราซิลเนี่ยประกบแน่นขนาดไหน ทุกครั้งที่ญี่ปุ่นพยายามขึ้นตีมันจะถูกปิดหมดเลย เหลือพื้นที่ให้เล่นน้อยมากจริง ๆ และคอร์ตมันก็มีแค่นี้เองนะ และยิ่งหน้าบล็อกขยับเข้ามาใกล้และปิดมากเท่าไหร่ มุมตีของญี่ปุ่นก็ยิ่งหายไปมากเท่านั้นนะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมญี่ปุ่นตีไม่ผ่านแล้วพอตีผ่านก็คือหลุดไปเองเพราะบราซิลปิดมุมไว้หมดแล้ว และจากจังหวะเนี้ยบราซิลคือขึ้นนำญี่ปุ่นไปถึง 19-8 คะแนนนะไม่เคยเจอญี่ปุ่นถูกทิ้งห่างอะไรขนาดนี้นะคะ และในจังหวะถัดมาที่จูเลียได้ตีแล้วก็เป็นคะแนนได้อีกนะ แล้วก็ตามมาด้วยกาบี้จาก 3 เมตร แล้วก็รัวที่คิสซี่อีกโหทำให้ในเซตแรกเนี่ยบราซิลชนะไปก่อนแบบห่างๆเลย 25-12 คะแนน และในเซตที่ 2 เริ่มมากาบี้ก็จัดเต็มเข้าไปเลยพุ่งเข้ามาตบขนาดนี้นะ ดูไม่เหมือนว่าเมื่อวานเพิ่งเล่น 5 เซตเลยนะ และในลูกถัดมาที่วาดะพุ่งตบไปแต่กาบี้ยืนรับเฉยๆเลย แล้วก็บราซิลตีโต้เป็นคะแนนไป ผู้บรรยายเขาก็พูดถึงกาบี้นะคะเขาก็บอกว่าเราได้พูดถึงกาบี้แล้วก็แต้มที่เธอทำได้เมื่อวานนะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดของกาบี้ก็คือความนิ่งของเธอในแดนหลัง และผู้บรรยายอีกคนเขาก็บอกว่าและนั่นมันก็คือเหตุผลไงว่าทำไมหลายคนถึงยกให้เธอเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก คือโค้ชทุกคนอยากมีกาบี้อยู่ในทีมนะ เพราะมันไม่ใช่แค่การทำแต้ม แต่มันคือการเซฟแต้มด้วย แล้วเธอก็ทำให้แรลลี่ของแต่ละแต้มน่ะมันยืดออกไปสร้างโอกาสให้กับทีมตัวเองเนาะ และในเซตเนี้ยญี่ปุ่นก็เหมือนจะเริ่มมาดีขึ้นนะ อย่างทำแต้มได้จากบอลเร็วด้วยการแบบกระแทกบล็อกแล้วก็ 3 เมตรเนี่ยที่เห็นชัดเลยว่าตีทีไรก็ลงเป็นแต้มทุกที แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นโยชิโนะด้วยนะที่เป็นคนทำแต้ม ในเซตแรกเนี่ยโยชิโนะทำได้0แต้มนะทำไม่ได้เลยคิดดูแล้วกัน แต่พอเซต2อ่ะเธอเหมือนจิตใจแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลย และตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชเนี่ยญี่ปุ่นก็เรียกว่าเสิร์ฟแรงนะเสิร์ฟดีเลย และจังหวะนี้ก็เสิร์ฟแรงอีกแต่ว่าก็ติดเน็ตไปนะคะ คือการเสิร์ฟแรงเนี่ยก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะแต่ว่าวอลเลย์บอลยุคใหม่ต้องเสิร์ฟแรงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเสิร์ฟพลาดทีก็คือเสียแต้มเลยทันทีนะ และในลูกถัดมาก็ยังเสิร์ฟหลุดออกไปเองอีกนะคะ กลายเป็นว่าเซตเนี้ยญี่ปุ่นมี error อยู่เยอะมากเลย และจากจังหวะเนี้ยก็ทำให้บราซิลขึ้นนำไปที่ 15-9 คะแนนนะคะ แต่ว่าญี่ปุ่นก็ไม่ได้ยอมง่ายๆนะเซตเนี้ยการโจมตีจากเส้น 3 เมตรก็ได้ผลดีซะด้วยทำให้ญี่ปุ่นกลับมาจี้บราซิลเหลือ 15-17 คะแนน และในจังหวะถัดมาลูกนี้ก็เป็นลูกแรลลี่ที่บราซิลตีไม่ผ่านนะคะ แต่ยังช่วยกันรองไว้ได้ อิชิกาวะได้ตีมาก็ยังรับไว้ได้อีก แล้วก็เล่นบอลเร็วแล้วบราซิลก็บล็อกได้อีก โอ้โห วันนี้บราซิลเรียกว่าเหนียวจริงๆ กลายเป็นทีมญี่ปุ่นไปซะแล้ว แล้วสุดท้ายบราซิลก็ปิดเซตนี้ไปได้จากกาบี้นะคะ ด้วยคะแนน 25-17 คะแนนนำไป 2-0 เซตนะคะ แล้วมาดูกันที่สถิตินะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเหลือเชื่อมากที่ญี่ปุ่นบุกทำแต้มได้มากกว่าบราซิลในเซตนี้นะ ซึ่งผู้บรรยายคนเขาก็พูดว่าแต่บราซิลกลับเล่นเกมรับได้เหนือกว่านะ ซึ่งเขาก็บอกว่าใช่ มันตรงข้ามกับที่คุณจะคาดคิดเลยนะ มันต้องสลับตำแหน่งกันนะ ทีมหนึ่งต้องตบได้มากกว่าอีกทีมต้องรับได้มากกว่า และเขาก็บอกว่าแม้แต่เรื่องความผิดพลาดของคู่แข่งนะ บราซิลยังผิดพลาดไปแค่ครั้งเดียวอะแต่ญี่ปุ่นพลาดไปถึง 7 ครั้งเลยนะในเซตนี้ แล้วก็มาเริ่มกันในเซตที่ 3 นะคะ เซตนี้โค้ชของญี่ปุ่นก็มีการวางแผนใหม่นะ เปลี่ยนเซตเตอร์ คือเอานาคากาวะเซตเตอร์จากทีม NEC Red Rocket ลงมาเป็นตัวจริงนะ คือถ้าพูดตามตรงตั้งแต่ดูในรอบ 16 ทีมสุดท้ายมายังไม่ค่อยเห็นเธอได้ลงเลยนะ แล้วก็ปรากฏว่าการเปลี่ยนเนี่ยได้ผลคือได้ผลตั้งแต่เสิร์ฟแรกเลยนะคะ และในจังหวะถัดมานางก็ยังเสิร์ฟต่อเนื่องแล้วบราซิลก็ตีหลุดไปเองอีก เอ้า และในลูกถัดมาก็เป็นกาบี้ก็ยังตีหลุดอีก กลายเป็นว่าญี่ปุ่นขึ้นนำบราซิล 5-0 แต้ม โอ้โห จากที่โค้ชเปลี่ยนตัวเซตแต่ว่าเธอลงมาเสิร์ฟนะ แล้วกลายเป็นว่าทำให้บราซิลเป๋ไปได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่เปลี่ยนเซตเตอร์แล้วดีนะ แต่ว่าคนนี้ก็ดีเหมือนกันคือโยชิโนะนะคะ แล้วเธอก็ตี3เมตรอีกก็ยังได้แต้มอีกนะคะ เรียกว่าใจมารัวๆเลย และเซตนี้ญี่ปุ่นก็ใช้การตีเด้งบล็อกแบบที่เขาถนัดดีขึ้นนะไม่รู้ว่าทำไม2เซตแรกญี่ปุ่นทำไม่ได้นะ แต่ว่าพอมาเซตเนี้ยทำได้ตลอดเลย แล้วก็ทิ้งห่างบราซิลไปถึง 11-3 คะแนนนะคะ และบราซิลก็ค่อยๆตีตื้นมานะ แล้วก็เหลือช่องว่างอยู่แค่ 12-15 คะแนน แต่ว่าญี่ปุ่นก็ฉีกหนีไปอีกนะ ด้วยการตีเล่นทาง คือวางตำแหน่งได้เนียนกริบเลยลงเส้นพอดีเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ลูกเดียวนะ หลายลูกด้วย แล้วก็ยังตามมาด้วยบอลเร็วนะคะ แล้วก็บอล3เมตรอีก กลายเป็นว่าญี่ปุ่นปิดเซตนี้ไปด้วยโยชิโนะนะคะ ชนะไป 25-19 คะแนน ซึ่งจากที่โยชิโนะทำไม่ได้เลยในเซตแรกนะ0แต้ม เซตนี้ทำได้ 8 แต้มเลยนะ แล้วส่วนใหญ่ก็คือมาจาก 3 เมตรรัวๆเลย เรียกได้ว่าการแก้เกมของโค้ชเนี่ยเป็นผลนะ เซตเนี้ยเปอร์เซ็นต์ตบเธอสูงถึง 64% เลยทีเดียว และในเซตที่ 4 เริ่มมานะคะ บราซิลก็เริ่มเซฟบล็อกไว้ได้บ้างนะคะ แล้วญี่ปุ่นตีอีกทีก็หลุดออกไปเองนะ และในจังหวะถัดมาบอลเร็วบราซิลก็รับได้แล้วเขากดอีกทีก็บล็อกได้อีกนะ แล้วบราซิลได้บุกบ้างแล้วก็เป็นกาบี้ที่ตีเป็นคะแนนไป จากเซตที่แล้วที่บอลเร็วผ่านตลอดหรือ 3 เมตรผ่านตลอดก็ไม่แล้วนะ บราซิลขึ้นนำไป 5-0 แต้ม เหมือนเซตที่แล้วเป๊ะเลยแต่แค่เปลี่ยนทีมนำนะคะ แต่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ไปไหนง่ายๆนะ ก็ตามมาอยู่นะคะ และในจังหวะถัดมาก็เป็นโยชิโนะที่เสิร์ฟ ace เข้าไปอีกนะ แล้วก็ไม่ใช่ลูกเดียวนะ แต่เป็น 2 ลูกติดติดกันเลย แล้วก็ทำให้ญี่ปุ่นได้ขึ้น set point ก่อนที่ 24-22 คะแนนนะคะ และในจังหวะ set point ของญี่ปุ่น บราซิลก็ไม่ยอมนะตีตื้นมาได้ และลูกนี้ที่บราซิลตามอยู่ 23-24 คะแนน และจังหวะนี้กรรมการเป่านะคะ แล้วก็บอกว่าบราซิล over net นะคะ เป็นฝ่ายที่ฟาวไป โอ้ แต่ว่าบราซิลไม่ยอมนะกาบี้ไปคุยบอกว่าไม่นะ ไม่ใช่ฉันไปฟาวญี่ปุ่นนะ แต่ญี่ปุ่นฟาวบราซิลมากกว่า กรรมการก็เลยให้ challenge นะคะ ในจังหวะนี้ และในภาพวิดีโอ challenge ซูมเข้าไปดูก็เห็นว่ามือของเซตเตอร์ฝั่งญี่ปุ่นเกินมาฝั่งบราซิลจริง ๆ นะคะ แค่เสี้ยวเดียวแค่นี้เอง แต่ว่านิดเดียวนั่นก็ถือว่าผิดกติกาเนาะก็เลยเกิดการพลิกผันอีกกลายเป็นแต้มของบราซิลทำให้มา deuce กันที่ 24-24 คะแนน และบราซิลก็ได้ขึ้นนำไปก่อนจากลูกตบของกาบี้นั่นเองนะทำให้บราซิลได้ขึ้นแท่น bronze medalist point ก่อนนะคะ แต่ญี่ปุ่นก็ยังยื้อไว้ได้อีกนะคะ กลับมา deuce แล้วในจังหวะนี้ญี่ปุ่นพลิกกลับมาได้ set point แล้วก็ทำคะแนนได้ทำให้ต้องไปตัดสินกันที่เซตที่ 5 นะคะ และในเซตนี้เปิดมาก็เป็นกาบี้ที่ทำแต้มได้ก่อนนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า ตอนนี้มันดูเหมือนว่าความหวังทั้งหมดของทีมบราซิลถูกวางไว้ที่กาบี้นะ เธอคือคนที่ทำแต้มสูงสุด ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะ แต่ว่ามันจะพอไหมที่มีผู้เล่นคนเดียวในทั้งทีมที่ตีได้อย่างร้อนแรงนะ ซึ่งถ้าพูดถึงคนที่กำลังร้อนแรงตอนนี้ฝั่งญี่ปุ่นก็มีโยชิโนะนะที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน และเธอก็คือคนที่พาญี่ปุ่นกลับมาได้อย่างเหนือชั้นเลย ซึ่งผู้บรรยายคนเขาก็เสริมว่า และตอนนี้ถ้าเทียบดูแล้วนะ ทั้งโยชิโนะอิชิกาวะ วาดะ แล้วก็ชิมามูระเนี่ยทำแต้มรวมมากกว่าคนที่ทำแต้มสูงสุดอันดับ 2 ของบราซิลซะอีก ก็คือโดยรวมเนี่ยญี่ปุ่นกระจายแต้มให้หลายคนทำมากกว่าบราซิลเนาะซึ่งก็เรียกว่ากาบี้เป็น the แบกนั่นเอง และในเซตนี้บล็อกของบราซิลก็เริ่มเข้ารูปเข้ารอยนะ เซฟบล็อกได้แล้วก็บล็อกเต็มเต็มมือได้อีกนะคะ ซึ่งเซตเนี้ยมันก็สูสีกันมากนะ บราซิลทำแต้มได้ก็จริง แต่ว่าญี่ปุ่นก็ทำแต้มกลับมาได้เหมือนกันนะคะ และจะบอกว่าบราซิลบล็อกฝั่งเดียวก็ไม่ได้นะ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาก็บล็อกได้เหมือนกัน ซึ่งแต้มก็สูสีกันไปจนถึง 9-9 คะแนนเลย และในจังหวะนี้ก็เป็นญี่ปุ่นตบเล่นบล็อกแล้วก็ทำคะแนนได้ และส่งผลให้ญี่ปุ่นขึ้นแท่นก่อนนะคะ match point และในจังหวะนี้บราซิลยกไปให้กาบี้แล้วก็ตีเสมอได้ตามมา deuce อีกครั้งหนึ่งนะ และลูกถัดมาก็เป็นใครไม่ได้ก็กาบี้มาทำแต้มสำคัญนะคะทำให้บราซิลมีโอกาสปิดเซตที่ 5 ได้บ้าง และในลูกตัดสินนี้กาบี้ตีแต่ไม่ตายนะคะ อิชิกาวะตีกลับมาแล้วก็ติดบล็อกไปนะโหกลายเป็นว่าบราซิลบล็อกปิดเซตที่ 5 ไปได้ แล้วก็คว้าเหรียญทองแดงไปครองนะคะ ฝั่งบราซิลก็เรียกว่าชื่นมื่นนะ จากแพ้เมื่อวานวันนี้มาชนะได้ก็เป็นรางวัลปลอบใจ ส่วนทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็เศร้าอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแพ้ 2 นัดเลย แล้วก็ร้องไห้กันทั้ง 2 วันด้วยนะคะ แต่เชื่อว่าญี่ปุ่นแข็งแกร่งอยู่แล้วกลับมาได้เนาะก็เป็นกำลังใจให้ญี่ปุ่นแล้วกันนะคะ แล้วเราก็มาปิดท้ายกับสัมภาษณ์ของกาบี้กันดีกว่า เธอก็พูดถึงเกมวันนี้แล้วก็สนามที่ไทยนะ เธอบอกว่าวันนี้เกมมันเหลือเชื่อมากๆเลย และเธอก็หวังว่าจะได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้ง เพราะว่าทุกครั้งที่เธอกลับมาเนี่ยมันจะพิเศษขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในทัวร์นาเมนต์เนี้ยเราก็มีเวลาที่สุดยอดร่วมกันเลยนะ คือกับกาบี้แล้วก็แฟนๆเนาะ และทัวร์นาเมนต์เนี้ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่ดีที่สุดในชีวิตการเล่นของเธอเลย และเธอก็บอกว่ามันรวมไปถึง facility ต่างๆ ทั้งในสนามนอกสนามแล้วก็แฟนๆ และการสนับสนุน รวมไปถึงน้ำใจของคนไทย คือมันมีทุกอย่างครบในทัวร์นาเมนต์เดียว และเธอก็ปิดท้ายว่าไทยแลนด์รักนะคะ หวานจริงๆ กาบี้
Thailand รักนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นการแปลคำบรรยายส่วนหนึ่งจาก Sport Thailand นะคะ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงถ้าอยากดูแมตช์ชิงกันต่อก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ยังไงไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ